สาธุชนบุตรบริสัต์ทั้งหลายท่านลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันในเรื่องของมโหสถบัณฑิตต่อแต่ความจริงเรื่องของมโหสถบัณฑิตนี่เห็นจะต้องพูดกันนานเท่าที่พูดวันนี่ยังไม่ได้ถึงครึ่งของเรื่องในความจริงถ้าอย่าเหมือนกับดูมหสศร เขาก็เรียกว่ายิ่งดึกยิ่งดีหรือว่ายิ่งฟังไปจะเห็นว่าปัญญาของมโหสถนี้เป็นผู้ที่มีปัญญายิ่งใหญ่จริงๆในวันก่อนมาเริ่มเรื่องในนิดหนึ่งถึงว่าเจ้าจุนนีพมทัตที่ต้องการจะแผ่อำนาจแล้วก็ตอนนั้นที่มโหสถกำลังมีวาสนาบารมีใหญ่ ได้เป็นที่ศึกษาเของพรเจ้าวิเทหราชปรมกษัตริย์ถ้าสมัยนี้เขาก็เรียกกันว่าองค์มนตรีขอย้อนต้นสักนิดหนึ่งเพราะวันก่อนนี้เ,เริ่มต้นมันหน่อยเดียวยังมีความอยู่ว่าหลังจากที่มโหสถได้ส่งทูตไปประจำประเทศต่างๆแล้วยังปรากฏว่ามี ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระเจ้าสังขาพ,กกะพระลกะเตื่อสังขะพลก,กะก็ไม่อ่านไม่ไหวเอาตามบาลีดีกว่าว่าสังขพกกะพระลกะเป็นกษัตริย์ในควายกรรมผลัดวันหนึ่งพระเจ้าสังขาพระลก,กะรับสั่งให้เตรียมการระดมพล เตรียมสตราวุธอย่างพร้อมพรังตอนนี้ปรากฏว่าโทษตของมโหสถที่ส่งเข้าไปสอดแนมดูไอ้ความจริงโทษนี่ก็คือแนวที่ห้าคอยสังเกตว่าประเทศไหนบ้างที่เขาจะคิดร้ายเราโดยคิดดีกับเราตอนหน้าแล้วก็มองดามองหน้ากันในฐานะความเป็นมิตร แต่ภายในดวงจิตก็คิดอยู่เสมอว่าบุคคลชนชาตินี้จะมีความปรารถนาต้งหน้าเป็นศัตรูกับเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีของดีของเลวอะไรเป็นกรณีพิเศษก็คอยสอดแนมดูแลอยู่เสมอแปมาโทษโทษทหารของมโหสถ ที่ไปอยู่ประจำยุยเฟนไปอยู่ประจำแควนกรรมลรัฐได้ส่งข่าวมาโมโหสดทราบว่าเวลานี้พระเจ้าสังขาพระกะแห่งแคว้งกรรมลรัฐได้สั่งระดมพลเตรียมสตราวุธ็้มากมายแต่ถ้าว่ายังไม่ทราบเหตุไม่ทราบผลมันไม่ทราบผล ว่าท่านว่าพระราชาพระองค์นี้จะไปรบกับใครที่ไหนแน่แต่ถ้าว่าอนนาณาเขตของประเทศนี้ติดกับประเทศของเราฉะนั้นขอท่านใด้โปรดส่งนกแก้วซึ่งเป็นนกแสนรู้ไปสื่อความดูให้รู้แน่เถิดกรับนี่เป็นอันว่ามโหสถนี้ไม่ได้ใช้แต่คนอย่างเดียว ยังมีมีนกแก้วไว้เสียบรายการรับอีกด้วยไว้ก่อนมาติดอยู่ตรงนี้ที่นี่ขอย้อนสักหน่อยหนึ่งนี่ต่อจากวันนั้นเป็นอันวา่ามโหสถบัณฑิตได้รับข่าวจากทูตทหารดังนั้นแล้วจึงได้เรียกนกแก้วแสนรู้มาสั่งว่าเจ้าจงไปสืบข่าวดูทีรู้ว่า พระราชาสังขบพระกะแห่งแคว้งกำพลรัฐนี่เตรียมระดมพลเตรียมสัตราวุธไว้เพื่ออะไรเมื่อเสร็จแล้วจงตะเวนไปทั่วชมโพทวีบไม่อยากจะทราบว,ว่าเขาจ้างนกแก้วนิดวันเดือนละเท่าไหร่นะแต่ว่าประเทศไทยรนจ้างคนไปนั่งยกมือในเดือนละเป็น เป็นพันนี่เป็นหมื่นนะมะั้งที่จ้างคนไปยกมือนะที่ก็จ้างคนไปนั่งไข่คอกันไอ้งานที่จะก้าวไปได้เร็วๆนะทําให้มันช้าดึงหน้าดึงหลังดึงหลังดึงหน้าแี่เราสงสัยว่านกแก้วที่มีความสามารถยิ่งกว่าคนนี่เขาจ้างมโหสถจ้างเดิอนท่าไรทำไมทราบเพราะนั้น,นว่าสั่งว่าเจ้าจงไปสืบทั้งหมด ชั่วทมชมโพทวีปซื้อเพยการมาให้เราทราบแม่สงสัยว่านกแก้วเอาสเสบียงอะไรไปนะบินเก่งท่านสั่งแล้วจึงได้ให้นกแกว้วกินข้าวกินข้าวตอกคลุกกับน้ำผึ้งดื่มน้ำผึ้งเอาน้ำมันที่หงร้อยขนพันขนแ่แล้วก็มาทาที่ขนปีก แล้วก็ปล่อยใออกไปทางหน้านต่างมูลตานู่งหน้าไปทิศปราจีนสำหรับนกแก้วแสนรู้ตรงไปยังกมพลรัฐสืบรู้ความเคลื่อนไหวเขาไว้เจ้าสังขาระ,ระเรียบร้อยแล้วจึงได้เวนไปสืบข่าวทั่วชววชมพูทวีปจนถึงอุตรปัญาาะนคร ในกัปปิรัตเนี่ยเขาบอกในกัปปิรัตอุตรประปัญจารนครแต่ว่าอยู่ในแวแคว้งของกัปปิรัตกัปปินกัมบินกันลวกันกัปบินรัตกันลวกันง่ายๆสำหรับพระเจ้าจุมโาพระเจ้าจุลณีสมรรทตเป็นกษัตริย์อยู่ในอุตรปะปัญจารนครทรงมีปุโรหิต ที่ปรึกษาซึ่งทำหน้าที่ถวายอัตธรรมแกพระองค์คนหนึ่งชื่อว่าเกว,วัตพรามหมายเจ้าเกว,วัตเนี่ยมันเกจริงๆนะล,ลูกหลานที่รักค่อยดูกันต่อไปเจ้าเสนกกับเจ้าเกว,วัตนี่มันไอ้ีลาคล้ายคลึงกันไอเนี่ยมันเสนแส้งแกล้งเป็นนกเสนกอะ จเจ้าเดยกเกวัดเนี่มันเ,เกและก็วัดดัท่านกล่าวว่าเวลาย่ำรุ่งวันหนึ่งท่านปรโรหิตเกวัดตื่นขึ้นมองดูรอบบริเวณทั้งภายในและภายนอกบ้านของตนแลเห็นเครื่องยศและสมบัติอันมโหฬารก็รู้สึกปราบเพิ่มยินดีเป็นอย่างยิ่ง คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ที่ได้มาอย่างนี้ก็เพราะว่าพระเจ้าจุลน,นีพมทัสทรงพระราชทานมาพระองค์ทรงมีอุปการะคุณเป็นมหาศาลแก่เราคนที่เราจะคิดจจกการให้พระองค์ได้ทรงมีอิสริยยศยิ่งยิ่งขึ้นไปแมงก็เป็นพระราชาแล้ว ความจริงเป็นพระราชาแล้วจะให้มันยิ่งกันไปกว่านั้นจะเป็นอะไรกันแน่แต่น่ากลจะเป็นคนติดกัญชาแต่ความจริงเป็นคนติดกัญชานี่ดีใจดีโฮระเรื่อยไม่มีเรื่องแต่น่ากลัวจะไม่ใช่ลูกหลานที่รักฟังกันต่อไปเขาบอกว่าต้องการให้พระองค์มียศใหญ่ยิ่งขึ้นไปจนได้ถึงเป็น อัครราชาผู้ยิ่งใหญ่ในสกลในชมพูทวีปอาคาน,นี่ก็แบบผู้เลิศนะเป็นราชาปกครองชมพูทวีปทั้งหมดไปอย่างนั้นเถอะว่าเมืองกี่เมืองประเทศกี่ประเทศในชมพูทวีปนี่ปกครองมันหมดชมพูทวีปก็ว่ากันมาตั้งแต่อินเดียถึงประเทศไทยไปนนถึงสิงคโปร์เนี่ย ส่วนเราก็จะได้เป็นอักข,กขบโรหิตพปะโทเอ้ยคนแบบนี้ไปสอนอัตธรรมมันจะได้เรื่องอะไรไอ้ความละโมบโลภมากของไอ้เท่าสรารพัดพิษเมืองนี้มาเจอขกันแล้วอยากจะใหญ่อยากจะเดิ่นอยากจะให้พระราชาเป็นประธานาธิบดีปกครองชมพูทวีป ตัวเองก็จะได้เป็นอาคาัคคะควรปรโรหิตพูดพเลิศประเสริฐกว่าใครหรือกว่าง่ายๆอยากจะเป็นประธานาธิบดีซะเองก็ยังจะคงได้ลนะมั้งนี่ไม่ต่างกับเจ้าเสนกเป็นอันว่าเขาคิดในใจว่าเราก็จะได้เป็นอาคาัคคะบริหิตประจําพระราชสํานักความดีความเด่นมันก็จะยิ่งไปกว่านี้ ฮิศด,ดังนั้นแล้วนายเกวัดปุโรหิตจึงลุกขึ้นจากที่นอนชำระร่างกายแต่งตัวแล้วเข้าไปเฝ้าพระราชาแต่เช้าอันแน่มาแล้ววางแผนอย่างนี้เขาเรียกว่าวางแผนวางแผนจะยึดบ้านใครดีไม่ด,ดีถ้าไปยึดบ้านมโหสถก็เถอะเก,เก,เกวัดเอ๋ย ทั้งเกทั้งถูกวัดแน่เมื่อเวลาเข้าไปเฝ้าแลพระราชารับสั่งว่าท่านโพโรหิตท่านมีธุระอะไรจึงได้มาหาแต่ชาท่านโพโรหิตพูดจอมโลกไม่มีความอิ่มไม่มีความเต็มคนอย่างนี้ไปสอนธรรมะมันก็โหยเพราะเป็นคนระยำไปสอนธรรมะ คำว่าบรหิตนี่คนจะเรียกว่าคนที่เป็นหิตมากกว่ามันคันไม่หายบรหิตเมื่อได้ฟังพระราชาทนนักกาตัดถามที่ได้กราบทนว่าขอเดชะข้าพระพุทธเจ้ามีเรื่องที่จะกราบทนปรึกษาเป็นความรับพระเจ้าค่ะและก็ไม่ควรจะปรึกษาในที่ใน,นเมืองด้วย ควรจะเสด็จไปในพระราชอุทยานเถิดพระเจ้าวค่ะเพราะมันเป็นความลับสุดยอดราชาทรงเราทำตามรโรหิตเพราะเชื่อว,ว่าเขาเป็นคนดีเป็นคนมีความรู้เสด็จไปยังพระราชอุทยานกับโรหิตสองคนเท่านั้นภายในภายนอกวานรหานักษาพระองค์ไว้ ทรงประทับนั่งบนแผ่นศิลาคือแผ่นศิลาที่เขาเป็นแท่นสวยในรพระราชฐานไม่ใช่แผ่นศิลาสุกปรกสำรับนกแก้วแสนรู้บังเอิญจริง,รงๆไปถึงเมืองนี้พอดีเห็นกิริยาของราชากโุโรชิตดูมีทีท่าชอบกลชบีบกลไม่น่าไว้วางใจ จึงคิดว่าย่าต้องไปฟังความดูจึงบินแอบไปอยู่จึงบินไปแอบอยู่บนต้นรังใกลๆก,กับที่พระราชากับโรหิตพูดสากันแต่ความจริงถ้าแกจะไม่แอบก็ได้ถ้าแกเป็นสัตว์ใจฉันใครเขาก็ไม่สงสัยแต่ถ้าไม่แอบก็น่าจะมีอันตรายเหมือนกันโนหลานที่รัก ดูนกแก้วก็ยังฉลาดเพราะนกนี่เป็นที่ปรารถนาของคนถ้าเขาไม่จับมาเลี้ยงเขาก็จับไปฆ่ากินฉะนั้นนกแก้วจึงต้องแอบมีความรอบคอบอย่างนี้ลูกหลานทั้งที่รักทั้งหลายจงจำไว้จำเอาเป็นเครื่องประดับปัญญาถ้ามีโอกาสก็ปฏิบัติตามสำหรับพระราชา ยินในใจเจ้าบโรโหิตว่าท่านบรโยหิตท่านมีเรื่องอะไรก็พูดไปเถิดเราพร้อมที่จะฟังท่านบรโหิตจะได้กราบทูล่าขอเดชะเรื่องนี้เป็นความรับโอภิยะค้าจะรู้กันได้เพียงสี่โหนคำว่าสี่โหนนั่นก็คือสองคนคนมันสองโหน,นลูกหลานที่รัก จะรู้ได้เป็นสี่หูระวางข้าพระองค์กับอระหว่างพระองค์กับข้าพระพุทธเจ้าเท่านั้นถ้าหาพระองค์ทรงทําตามคําที่ข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลแล้วพระองค์ก็อย่าทรงเป็นอักรราชาผู้เลิศล้ำในสกุมพูทวีตอย่างแน่นอนไม่ไมาว่าคำแบบนี้นี่ราชาได้สับดับนั้นก็ทรงสมวนัตเนี่ย เพราะว่ามีความปรารถนาอยากจะเป็นใหญ่ใหญ่ให้มันใหญ่ยิ่งขึ้นไปอยู่แล้วจึงจะรู้ว่าท่านอาจารย์พูดไปเถิดเราพร้อมที่จะทําทตามคําของท่านทุกอย่างนี่แล้ะล,ล,ลูกหลานที่รักคนที่ไม่รู้จักชีวิตของตนคนเราจะเป็นอะไรก็ตามมันก็ต้องตายทั้งนั้น เป็นพระราชาก็กินข้าวเหมือนเราแก่เหมือนเราเจ็บเหมือนเราปวดอุจาระปัสสาวะเหมือนเราในที่สุดก็ตายเหมือนเราปกครองบ้านหลังเล็กๆก็เกิดแก่ก็แก่เจ็บตายเหมือนกันปกครองบ้านหลังใหญ่ก็แก่เจ็บตายเหมือนกันเป็นพระราชาปกครองประเทศก็แก่เจ็บตายเหมือนกันจะปกครองโลกก็ตายเหมือนกัน เคยได้ยิงข่าวประธานาธิบดีนายกตุตรีพระราชาตายบ้างไหมเขาตายให้ดูนับไม่ถวนแล้วจะโลภโมโทสันไปทำไมเป็นอนวุวาไปครบไอเท่าสารพัดพิกเขานี่มันจะสร้างกิจชั่วร้ายอยู่ดีๆไม่ชอบดินน้ำจะแทงหัวใจต่อไปฟังเรื่องของเจ้าจต่อไปนะไอการโลภโมโทสันแบบนี้ลูกหลานที่รักจงอย่าทา หากินในความซือ่อสัตย์สุจริตคิดให้มันชอบละบบมปกครองของเราดีแล้วไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนแปลงไม่ต้องแสวงหาความเป็นทาสใครเขาอยากจะเป็นทาสอยากจะเป็นขี้ข้าใครที่ไหนเขาเชิญเขาไปอยู่ที่นั่นแต่บ้านเราคำว่าไทยแปลอิสรภาพคำว่าทาสไม่มีสมัยก่อนโนนเขามีทาสกันสมเด็จ แต่พระจุลจอมาอยู่หัวทรงเลือกทาตประเทศไทยไร้จากความเป็นทาตมานานแต่เวลานี้ถ้าใครว่าชนลูกชนหลานให้เป็นทาตจึงอย่าเอากับเขานะถ้านก็น่าชวนแล้วก็บอกที่บอกเชิญไปเป็นทาตแต่ท่านแต่เจ้าข้าฉันไม่ต้องการเล่าเรื่องของท่านต่อไปว่าท่านโปรยหิจกกราบทุลว่าข้าแต่สมมติเทพ ขอพระองค์ได้รับสั่งให้ระดมพลนี่เตรียมกองทัพแล้วก็ยกไปยกไปล้อมเมืองต่างๆยึดไว้ก่อนเมื่อยึดเมืองใดไว้ได้ข้าพระพุทธเจ้าจะไปแจ้งกับราชาเมือนั้นว่าขออย่าได้สู้รบเลยบ้าเอ้ก็ยึดแล้วมันจะสู้รบยังไงกันล่ะ อย่างนี้มัน้อาพูดว่าไปล้อมเมืองใดไว้ใดแล้วข้าพระพุทธเจ้าจะไปแจ้งว่าขออย่าได้สข้รบเลยนี่มันต้องล้อมเมืองไม่ใช่ยึดเมืองถ้ายึดเมืองมันก็ไม่มีการรบคนเขียนเขียนผิดไปเสียแล้วถ้ารบก็จะต้องแพ้เพราะว่าได้ล้อมม่ทุกด้านแล้วนี่ต้องล้อมไม่ใช่ยึดขอเพียงการยกราชสมบัติ แต่รอจนทรัพย์สินต่างๆในเมืองนี้ให้แก่พวกข้าวเจ้าทั้งหมดเฮ้ย้าของก็าจะอดตายเขาจะยอมไหมเนี่ยส่วนพระราชาก็ยังคงพระราชาครองเมืองใดก็คงเป็นพระราชาครองเมืองอย่างนั้นนะี่หมายความพระราชาก็เป็นราชาแต่ว่าเมืองนี้ทรัพย์สินมีเท่าใดขอฉันให้หมดจ้ะ พระราชาก็ครองเมืองาเปล่ามันจะดียังไงนี่ไอ้เท่าสารพัดพิษจังไรเนี่ยมันคิดแบบนี้ให้คนสองเมืองน,นี่มันเหมือนกันจริงๆ,จงๆ,จงๆเจ้าเสนนกกาจารย์สามรวมเป็นสี่กับเจ้าเกวัตนี่มันคิดเร็วๆเหมือนเหมือนกันถ้า,ราพระราชาหรือพระรัฐบาลได้ที่ภาษาระารายำระยำแบบนี้ไม่ว่าเมืองไหนที่หายเมืองน,นั้นมันไรห,หมด เป็นนว่าเขาบอกว่าเมื่อท่านเป็นพระราชาปกครองเมืองใดก็คงปกครองเมืองนั้นตามเดิมนีไม่มีการเปลี่ยนแปลงเม,เมื่อทุกเมืองยอมตามเช่นนี้เราก็ได้สมบัติในสกุลชพมโพีทิทั้งหมดอืมนี่นก็เตรียมดื่มน้ำชัยบยันให้ดื่มน้ำ เตรียมดื arias, we we ่มน้ำชายบาลไม่ควายน้ำสาบา่ะและก็ยนนำเอาพระราชาทั้งร้อยเอกประคอนก่ร้อยหนึ่งทั้งหมดมาประชุมกันให้ดื่มน้ำสุราที่เจวิทยาพิษในพระจุทิยานเมื่อพระราชาทั้งหมดสิ้นพระชนก็เอาประสบเรานั้นไปเที่ยงเสียในคงคาเคยไม่น้ำ จากนั้นพระองคก็ยัเป็นอัครราชาในชมพูทวีปเมื่บายดังข้าพระพุทธเจ้ากราบโทนี้พระพุทธเจ้ขาข่ะโลกหลานที่รักนี่เจ้าเกวัดเนี่ยมันโง่แสงง่โง่มันคิดว่าคนเมืองอื่นเขาไม่มีมือไม่มีเท้าคิดว่าจะทำได้ไง่ายๆนะมระดูความโง่เขามันต่อไป แต่ความคิดอย่างนี้เป็นความคิดที่เลวทรามลูกหลานที่รักเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่าทําตามเขาถ้าเรามีเพื่อนบ้านเราจงเป็นมิตรกับเขาอย่าเป็นศัตรูทราบสินของเขาจงอย่าคิดเอามาเป็นของเราโดยไม่ชอบธรรมที่เขาไม่เห็นชอบการมีศัตรูมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุข มาคุยกันต่อไปว่าพระราชาท่านมีความโลภอยู่แล้วที่พระัฐบาลท่านบอกว่าโลกพล่องอยู่เป็นนิดเป็นไท้ายกตัญหานี่ลวมโป่ยังจะไม่ทิบายจะไปยุ่งราชาทรงเห็นดีเห็นชอบตามความคิดของพระโรหิตทุกประการนี่เป็นวาว่าพระราชาก็เกิดเป็นหิตขึ้นมาแล้วคันอยากจะได้ ที่ในโงตรัสว่าดีแล้วท่านอาจารย์รีบดำเนินการเดี๋ยวนี้เลยนะเอาเรอยจัดการได้เลยฉันจะเป็นพระราชาให้มันบรเร่เต็มชมโพูทวีปนี่ท้อเข,า,ขาคิดว่าคนอื่นไม่มีมือไม่เท่านะเป็นอนุวัจเจ้าเกวัตปุโรหิตกราบทูลบ่าความคิดนี้เชื่อว่าแน่เขาว่าอย่างนั้นนะ ความคิดอย่างนี้ข้าพระพุทธเจ้าเชื่อว่าอะไรคิดที่จะรู้ก็ได้เพียงเดี๋ยวเขาว่าอย่างไงนอเกวัตบริกระทนว่าความคิดนี้เชื่อว่าเป็นความคิดไหนเขาว่ายังไงเป็นความคิดที่คิดรู้กันได้เพียงสี่หูคือสองคนเท่านั้น จะไม่มีผู้ใดอื่นรู้รู้รู้รวงรู้ได้เลยจะต้องเรียบดําเนินการไว้โดยเพียงไรไว้เท่าไรคยนยังดีแม้มันยุน่งริงใครเขาเขียนหนังสือนะเขียนให้มันรู้เรื่องง,ง่ายๆก็ไม่ได้เป็นอนุน่าเขาก็บอกไอก้ความคิดที่คิดปรึกษากันเนี่ยขอพระองค์จุงยาแพ่งพลายแปลงขาดเราจะรู้กันเพียงสีห่หูเท่านั้น แล้วก็จะต้องเรียบดำเนินการให้เร็วที่สุดที่เร็วได้โดยไม่เมืองทั้งหลายร้อยเอ็ดพนครครนั้นสามารถจะร่วงรู้ลงจะร่วงหน้าได้ถ้าคืนปล่อยให้ร่วงลงหน้าแล้วก็ไม่ช้าแกจะโู้นี่ไปเอากลัวสู้เหมือนกันเนี่เดี๋ยวก็เจอกับเจอกับมาหสฮดก็ได้ดีกันเท่านั้นแหละ เป็นอันว่าพระราชากับท้าวเกวัตเจ้าจอมเกเจ้าจอมเกนี่ก็เรียกต้องคนเรีเจ้าเท่าสารพัดพิธียายหนึ่งเหมือนกันปึกษากันอย่างนั้นนกแก้วแสนรู้เอียงหูฟังได้ยินตลอดหมดจึงบินลงมาจับกิ่งรังที่ห้อยตำ่ำแล้วก็ถ่ายอุจาระ ลดหัวเกวัดโปรหิตอ้าวพอแล้วขี้รดหัวให้จิบพอเกวัดเงันหน้าขึ้นไปพูดว่านี่ี่มาอะไรกันนี่วะอะไรหล่นลงหัวนะนกแก้วก็ทายโอจาระลงในปากพอดีนี่ความคิดมันดีเกินไปเลยกินขี้นกแก้วเข้าไปแล้วแล้วก็บินเขื้าไปจับบนต้นรัง ใน้เก่งสูงส่งเสียงฟังได้ความว่าเกวัดเอ๋ยสมัยนั้นนกพูดภาษาคนได้วาายุมากคนก็รู้ภาษานกนกรู้ภาษาคนส่งเสียงเรามาบอกว่าเกวัดเอ๋ยท่านนึกว่าความคิดของท่านนรู้กันแค่สี่หูนั่นมันไม่จริงเสียแล้วแหละบัดนี้ก็รู้กันถึงหกหูแล้ว เขาบอกเวลาเนี่ไม่ใช่แค่สี่หูนะเกวัดนะรู้ทั้งหกหูแล้วนะแล้วก็จะรู้ต่อไปอีกไม่จํากัดคือถึงแปดหูสิบหูร้อยหูพันหูหมื่นหูแสนหูโอ้ยนับไม่้วนี่เป็นพอส่งเสียงจบเจ้านกแก้วแต่ก่อนจบก็บินโผอกจากรัง ด้วยกำลังความเร็วมันก็นรมพัดนว่าอย่างน,นั้น่กลับไปกรุงเมืองวิถิลาเข้าไปหามโาหสถปันดิตที่เรือนตรงเข้าไปก่อที่บา่าเล่าเล่าในความที่ฟังที่พระเจ้าจุนนีธรมทัชจับเกวัดปรโหิตปรึกษากันในพระรในพระราชวุทยานให้มมโหสถฟังจึงทุบประการ นี่ลูกหลานที่รักจำมาให้ดีนะขึ้นชื่อว่าความลับจะต้องรู้แค่สองโหเท่านั้นถ้ารู้ถึงโหที่สี่คือรู้กันสองคนทุกอย่างไม่เป็นความลับเป็นอันว่าโมโหโสดณฑิตไม่ได้ฟังความจากน้กแก้วคิดหนะ้าดังนั้นแล้วก็คิดว่าอีตาเกวัดบรหิตนี่ ถ้าแกจะไม่รู้จักเรามโมโหสถคนณฑิตเราจะต้องบำราบปรับความคิดที่เขาคิดให้หมดไปเอาละสิมาละเจือเสียเขาแล้วบอกว่าไม่บอกไม่ลุงม,มปูบอกแล้วเนี่ยชนกับเสือโมโหสดก็จะเป็นหมดทุกรายเนะี่ยและ,มะโมโหสดก็รีบดำเนินการโดยไม่รอชักไม่ชักชา้าเหมือนกันนำครอบครัวที่ยากจน ในเมืองให้ออกประโยชน์นอกเมืองห,หมดนำครอบครัวที่มีทรัพย์สมบัติมียศใหญ่เข้ามาอยู่ภายในเมืองสะ,สะสสมผักปราธัญญาหารไม่สมบูรณ์บริบูรณ์เตรียมพร้อมในการรบสำหรับพระเจ้าจุนนีรมทัตร์รับสั่งให้ดมพลเตรียมกองทัพมาเอาอย่างรวดเร็วเอาเต็มที่ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วจะนี่เคลื่อนขบวนทัพยกไปล้อมเมืองต่างๆตีได้เมืองแล้วก็สมทบกับเมืองนั้นตีเมืองนี้ได้เอากําลังเมือนั้นสมทบกันเข้าไปเป็นทัพใหญ่ทำไมหน่อยยกไปล้อมเมืองอื่นแล้วตีเมืองนั้นได้อีกนะ่ะก็อาทหารเมืองนั้นสมทบอีกโดยแบบนี้ยกไปไปมาตีจบ ไปเมืองไหนเมืองนั้นแพเพราะไม่เตรียมตัวรบกำลังก็มากขึ้นตีได้เมืองทั้งหมดผ่านไปยังเลยเมืองเดียวคือเมืองมิถิลาหมหานครตอนนี้เองบรรดาลูกหลานที่รักไมเมืองมิถิลาหมหานครมันมีเหืือเมืองเดียวจะสู้เขาได้หรือไม่ได้ลูกหลานทั้งหลายรอนช่วยกันคิด ว่ามโหสุดแล้วมีแต่ปัญญาแต่ว่ากําลังคนน้อยจะสามารถสู้คนเมืองเมืงองบุคคลที่มีกําลังมากทึงร้อยนครเราคนร้อยเมืองทหารร้อยเมืองถ้าจะจัดเป็นกําลังกองทัพก็จะร้อยกองทัพแล้วมโหสถก็มีเพียงกองทัพเดียวจะสู้เขาได้ไหมสู้ได้หรือไม่ได้สุกรานท่านหลายตั้งใจคิดให้ดี วันพรุ่งนี้หลวงปู่จะมาคุยให้ฟังสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วก็ต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงม,มีแด่บรรดาท่านพุทธาศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกท่านสวัสดี